ให้เสียงภาษาไทยโดย NirunTv
แสงสียามค่ำคืนของ Liyue และแสงโคมไฟที่มีมานับพันปี ดวงดาวที่มีเพียงฉันเท่านั้นที่รู้ ว่าเมื่อพันปีก่อนมันไม่ได้เป็นเช่นนี้ มีแค่ฉันที่จำหยดน้ำค้างบนเกรสลิลลี่ได้ว่าปรากฏขึ้นเมื่อใด และหายไปตอนไหน หัวใจที่เต้นรัวนับ 106,327 ครั้ง นั่นคือช่วงเวลาที่ผ่านไป นับตั้งแต่ฉันหลับครั้งสุดท้าย ตลาดนัดปิดลง ร้านเหล้าก็ปิด ท้องถนนเงียบสงัดจนได้ยินเสียงแม้กระทั่งโคมไฟที่ลุกโชนอยู่ วันนี้ก็เป็นเช่นเดิม คืนแล้วคืนเล่า ที่ได้ห่างจากฉันไปไกลแสนไกล ค่ำคืนของ Liyue ได้จบลงแล้ว เธอผู้ที่ล่วงรู้ความลับค่ำคืนของ Liyue แล้วแบบนี้ สนใจจะทำงานล่วงเวลากับฉันไหม ไม่มีทางซะหรอก